โอ้ยไม่แต่ละ
นี่
วางข้างล่างไงตัวนี้พวกนี้
แล้วมาขาเหล็กทับข้างบนไง
นี่อ่ะไม่เห็นไม่เห็นเป็นเลย
อืม
อันเนี้ย
นี่ไม่เห็นเป็นเลย
ตัวนี้ตัวนี้
โอ้ละเอียดเลย
อืม
อืมงานละเอียดเลยเนี่ยคุณเล็ก อืม
จะมาบอกคุณเล็กทำไมล่ะตอนนี้มันไม่มีประโยชน์แล้วเนี่ย
ต้องมีประโยชน์แหละก็เกมก็ได้เนี่ยก็ต้องถ่ายรูปให้เห็นว่าเป็นอย่างนี้ไง
จะทัน
อืม
อย่างนี้
อ่ะเปิดมา
แตกตัวนั้นน่าจะแตกนั่นแหละเละเลยนั่นแหละ แล้วไหนมาแบบแตก
โห
แตกแน่ๆเลยนั่น
มาก็เขย่าก็แตกขนาดนี้แล้วเนี่ย
อืม
เอากลับด้านดิ โอ้โห
แตกหนึ่งร้อย
โอ้ย อันอื่นนะ
นี่ยังไม่แตก อย่างเนี้ยแตกยับเลย
อืม เนี่ยมาแตกไอ้นั่นมันทับทำไมมันไม่แยกกล่องมา
ขาเหล็กมันวางทับอยู่ข้างบน
อันนี้คืออันแรกที่อยู่บนขาเหล็กวางทับ
อยู่ข้างบนนี่ใช่
ใช่
นี่วางนอนสามชิ้นนี่
โอ้ขาเหล็กมันหนักนะมันมันไม่หนักหรอกแต่ถ้ามันมีแรงกระแทก
แล้วเดี๋ยวแกะหมดยังเออแกะหมดแล้ว
เนี่ย ไล่แกะดู
ใหญ่เลย ตั้งไปอย่างนี้
เออ
เออมันน่าจะวางด้านข้าง
ไม่วาง
อ่ะนี่ไล่เช็คอยู่ไม่รู้จะทำยังไงหนึ่งอันแตกนะคะ